น้องพร้อมพรีม คุย เอฟ ซี หน่อยวันนี้ทำอะไรอยู่
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ เป็นน้ำอะไรห่วงยางเหรอ
ใช่
ใช่ แล้ว แล้วอ่าห่วงยางอะไรอ่ะ เป็นรูปตัวอะไร น่ารักจัง เป็นรูปผึ้งเหรอ เนี่ยตัวนี้ใช่ไหม อันนั้นลูกอะไร ลูกบอลเหรอ ลูกบอลอะไร รูปอะไร
ไดโนเสาร์
ว้าย ลูกบอลไดโนเสาร์ เออ ไหนลองลองมุดน้ำให้ท่านผู้ชมเขาดูนะ ว่ายน้ำได้ไหม ว่ายน้ำ อ่าว่ายน้ำไปว่ายน้ำ ต้มต้มต้มเอ หนูพร้อมพรีมว่ายน้ำแล้ว ยังไง ไหนลองมาเล่น อ่าลูกโป่งให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อย เล่นลูกโป่งเล่นไง โยนลูกโป่ง โยนลูกโป่งใส่ห่วงผึ้ง
มันคือลูกบอล
ใช่ใช่โยนลูกโป่งใส่ห่วงผึ้ง หนึ่ง สอง เอ๊เก่งจังเลย อ่าเดี๋ยวใหม่ อ่าว่ายน้ำมาเลย งั้นว่ายน้ำมาเลย เออ <laughs> วันนี้นะครับ แดดก็ร้อนนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศแดด โอ้โห ร้อนมากเลย น้อง
ขนาดออกมาข้างนอกก็ร้อน
ใช่
ก็ร้อนขนาดเข้าไปข้างในก็ร้อน
โอ้โห วันนี้น้องพร้อมพรีมเลยมาเล่นน้ำแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่
นี่น้องพร้อมพรีมก็ร้อนมาก อากาศร้อนก็เลย อ่าบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาสูบลมนะครับ อ่าสระน้ำยางนะครับ เพื่อเล่น <laughs> อ้าว อะไรน่ะ <laughs> นั่นคืออะไร อะไรอยู่ในท้องอ่ะ <laughs>
มันคือ
มันคืออะไรเอ่ย เจ้าฟุตบอล
ลูกบอล
นั่นไง มันคือเจ้าฟุตบอล
สีแดง
ใช่ไหม นั่นไง <laughs> ยังไง อากาศร้อน อากาศร้อนมาก น้องพร้อมพรีมก็เลยอยากเล่นน้ำแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชม นี่ไง น้องพร้อมพรีมบอกว่าไม่ได้ไปทะเลก็มาเล่นน้ำที่สระน้ำในบ้าน <laughs> น้ำกระเด็นออกแล้ว ว้าย ลูกบอล อ่า ลูกบอล โอเค โอเค นี่ครับ อ่า อ่ะตอนนี้น้องพร้อมพรีมก็ใส่ห่วงยางแล้วนะ นี่ไงเจ้าห่วงยางผึ้งน้อย
ลายตัวได้
เหรอ เจ้าห่วงยางลอยตัวได้ใช่ไหม โอ้นั่นไงลอยตุ้มป่อง อ่าลอยได้เลยเห็นไหมล่ะ อ่าเจ้าห่วงยาง อ่า ว่าย <laughs> ก็สนุกสนานใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับ
เออ
ชวนท่านผู้ชมมาเล่นไหม ชวน เอฟ ซี มาเล่นไหม <laughs> อ่า ชวน เอฟ ซี มาเล่นน้ำไหม
เอา
<laughs>
เอาคนโตมาก็ได้หรือคนเด็กก็ได้
อ๋อ <laughs> นี่ไงเอาน้องพร้อมพรีม ตอนนี้กำลังจะว่ายน้ำแล้ว ตุ้มป่อง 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 ว่าย
ถอดห่วงยาง
ฮะ ถอดห่วงยาง มันจะจมไหม
ไม่
อ๋อ ไม่จมใช่ไหม น้ำมันตื้น
ตื้นอะไรเราน้ำท่วม
อ๋อ น้ำท่วมเลย ยังไง
น้ำถึงคอเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้น้องพร้อมพรีมหิวน้ำแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ดื่มน้ำก่อน อ่า มาเล่นต่อแล้ว ตอนนี้มาเล่นต่อแล้ว หลังจากน้องพร้อมพรีมดื่มน้ำ เย็นสบายไหมน้องพร้อมพรีมเย็นสบายไหม เย็นเหรอ ว้า <laughs> น้ำกระเด็นน้ำแล้ว น้ำกระเด็นแล้ว ตุ้มต่อม ตุ้มต่อม นะ
ลายตัวก่อน
เออ ครับ ก็ ฝากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามน้องพร้อมพรีม กดแชร์ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ น้องพร้อมพรีม สำหรับคลิปนี้ เอาขอลาท่านผู้ชมกันแล้ว ไปเจอกันคลิปหน้า อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย เจอน้องพร้อมพรีมคลิปหน้านะครับ